นฤโศกนฤภัยขอเชิญเทพไทยทุกองค์จงตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์งานมหามงคลเพื่อความสมบูรณ์พูนผลของปวงข้าพระพุทธเจ้า จงทุกประการเถิด ได้บูชาขันครูขอให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวข้าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวลใครที่เสี่ยงโชคแล้วให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ได้มาร่วมสร้างบุญสร้าง
ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไร ก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไป เดี๋ยวมาเอง ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไร ก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไป เดี๋ยวมาเอง คำสอน จาก หลวงพ่อคูณปริสุทโธ
ดังเจตจำนงหมายให้มีพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์สมกับที่คณะเจ้าภาพสาธุชนท่านทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างรูปเหมือนเพื่อเป็นเครื่องกตัญญูกตเทวดาพีสการะบูชาสืบต่อไปในกาลเบื้องหน้านี้เถิดพระเจ้าค่ะ บูชาขันครูขอให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวข้าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้าน